สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Toyota Car Story พบกับข้อมูลเรื่องราวรถดีๆ ได้กับผมอ้นวรพจน์ผู้ฝึกสอน Toyota ครับ และวันนี้นะครับผมจะพาไปชม Corolla Altis รุ่น 1.8 Hybrid Premium ราคา 994,000 นะครับ รุ่นนี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นะครับ generation ที่ 4 แล้วนะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ได้แรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าให้ความประหยัดน้ำมันได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ด้านหน้านะครับมีการออกแบบโลโก้นะครับให้เป็นสีฟ้านะครับ บ่งบอกสัญลักษณ์ของความเป็น Hybrid นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED เช่นกันนะครับ พร้อมตกแต่งด้วยแถบสีฟ้านะครับ บ่งบอกสัญลักษณ์ของความเป็น Hybrid นะครับ ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ รุ่น 1.8 Hybrid Premium รุ่นนี้ยังไม่มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นลายสปอร์ตนะครับ ดูหรูหราและพรีเมียมนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด 225 45 17 นะครับ ด้านข้างนะครับมีสัญลักษณ์นะครับโลโก้นะครับ Hybrid นะครับติดตั้งนะครับให้ดูสวยงามนะครับบ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ ถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับและพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กระจกก็จะสามารถปรับมุมมองต่ำทำให้เรามองเห็น ได้ชัดเจนขณะถอยหลังได้อีกด้วยนะครับ และที่กระจกมองข้างนะครับยังมีสัญลักษณ์ BSM และ RCTA นะครับแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตานะครับหรือมีรถวิ่งตัดท้ายขณะถอยหลังนะครับให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ มาดูกันต่อในด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับ ให้ความสว่างชัดเจนนะครับโครเมียมตัวนี้มีการยิงทรายนะครับ ให้ดูมีความเป็น Luxury มากยิ่งขึ้นนะครับผม รุ่นนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้นะครับ และด้านท้ายนะครับยังมีการติดตั้งนะครับ กล้องมองหลังนะครับ และพร้อมตัวสัญญาณกะระยะถอยหลัง 2 จุดนะครับ ช่วยให้ความปลอดภัยขณะถอยจอดนะครับ หรือถอยหลังนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับในรถรุ่นนี้นะครับ ยางอะไหล่ติดตั้งเป็นล้อแม็กนะครับ 17 นิ้วแบบเดียวกับที่ ล้อด้านนอกนะครับ และในรถรุ่นนี้นะครับกุญแจยังเป็นระบบ Smart Entry นะครับใช้ระบบสัมผัสนะครับแค่สัมผัสก็สามารถปลดล็อกและล็อกรถประตูได้นะครับผม ในส่วนของภายในนะครับรุ่นนี้นะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับออกแบบมาได้จับได้แบบกระชับมากนะครับมาพร้อมปุ่ม multifunction นะครับด้านขวาจะเป็น Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วนะครับอัตโนมัติด้านซ้ายจะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับพร้อมปรับตั้งฟังก์ชันที่หน้าจอต่างๆนะครับมาตรวัดตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยงามสามารถปรับได้2แบบนะครับเป็นดิจิตอลก็ได้นะครับหรือเป็นเข็มไมล์ก็ได้นะครับ เครื่องเสียงนะครับตัวนี้มาพร้อมเครื่องเล่นขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto นะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ อัตโนมัตินะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ความอำนวยความสะดวกนะครับก็ยังมีในเรื่องของ ฟังก์ชันนะครับตัว Wireless Charger นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับสมัยใหม่ตอนนี้เครื่องมือถือส่วนใหญ่ก็รองรับระบบ Wireless Charger อยู่แล้วนะครับ เกียร์นะครับออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะครับฐานเกียร์จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับมีโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น EV Mode นะครับหรือว่า Drive Mode นะครับเลือกการขับขี่ได้พวงมาลัยรถรุ่นนี้นะครับยังสามารถปรับได้4ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าออกนะครับหรือปรับระดับสูงต่ำนะครับตัวนี้ครับซึ่งให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่แต่ละคนได้อย่างดีเลยนะครับ กระจกมองหลังนะครับรุ่นนี้ยังให้มาเป็นแบบธรรมดานะครับยังไม่สามารถปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเบรกไฟฟ้านะครับก็ให้ความสะดวกสบายครับมาพร้อมเบรกโฮนะครับช่วยหน่วงเบรกให้เรานะครับประมาณ3วินาทีนะครับให้ความสะดวกสบายนะครับเวลาลูกค้ารถติดนะครับหนาแน่นนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเข้าเกียร์บ่อยๆนะครับเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ให้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับพร้อมปุ่มดันหลังนะครับลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ทางไกลนะครับซึ่งให้ความสะดวกสบายลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ได้เลยนะครับใช้ดีทีเดียวเลยมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับหลังจากที่ได้นั่งแล้วนะครับก็รู้สึกสบายนะครับ ในส่วนของ legroom หรือ headroom ก็ค่อนข้างเหลือพื้นที่เยอะนะครับตัวนี้ยังมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับให้แอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับซึ่งถือว่า สะดวกสบายนะครับคนนั่งหลังก็เย็นสบายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Corolla Altis รุ่น 1.8 Hybrid Premium และสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาในคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ